นะครับทีนี้การหาค่าโดยประมาณนะครับนะเอ่อ รูทสองมีค่าประมาณเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ อันนี้ทุกคนต้องจำได้นะครับต้องจำได้ เป็นค่าที่ทุกคนต้องจำได้ นะรูทสามมีค่าประมาณเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะครับส่วนอีกสามจำนวนเนี้ย นะครับ เอ่อตอนที่เรียนบทนี้อยู่เนี่ยต้องจำได้ แต่ว่าหลังจาก จบบทนี้ไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะลืม นะครับ ถ้าบอกว่าจำเป็นต้องจำไหมไม่ต้องสามค่าหลังเนี่ยไม่จำเป็นต้องจำแต่สองค่าแรกเนี่ยจำเป็นเลยครับจำเป็นต้องจำได้นะครับ นะสองค่าแรกนี้จำเป็นต้องจำได้นะส่วนไอ้สามตัวหลังเนี่ยณปัจจุบันครูก็จำไม่ได้ <laughs> นะแต่ระหว่างที่เรียนบทนี้อยู่เออต้องจำได้นะครับนะ อ่ะโอเคนะมา หาค่าโดยประมาณของมันกัน ห้ารูทสามลบสามรูทสอง นะก็จะได้ ห้าคูณด้วยรูทสามคือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ลบด้วยสามคูณรูทสอง สามคูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นี่ก็เป็น แปดจุดหกหก นะครับ ลบด้วย สี่จุดสองสี่สอง แปดจุดหกหกศูนย์ ลบ สี่จุดสองสี่สอง เนี่ยทำนองเนี้ย หัวข้อนี้ก็คือก็คือประมาณเนี้ยนะครับ ดังนั้นเมื่อถึงขั้นที่ต้องเอาตัวรูทพวกนี้มาแทนค่าเนี่ยครูจะไม่แทนให้ดูนะครับนะเด็กๆแทนเองได้นะครับนะ ห้ารูทสิบแปดเราจัดการเจ้ารูทสิบแปดก่อน อ่ะรูทสิบแปดครับรูทสิบแปดมันจะได้ สามรูทสอง รูทสิบแปดมันจะได้สามรูทสองนะมาจากอย่างนี้เนาะ สิบแปดคือเก้าคูณสอง นะ โอเคครับ ไปลบด้วยสี่รูทสาม ห้า สามสิบห้าก็เป็นสิบห้ารูทสอง ลบด้วยสี่รูทสามอ่าหลังจากนี้เด็กๆก็แทนค่าเองนะ รูทสิบแปดรูทสิบแปดคือสามรูทสอง รูทสามสองคือเท่าไหร่ครับ รูทสามสอง สามสองคือสิบหกคูณสอง รูทสิบหกได้สี่ ก็เป็นลบด้วยสี่รูทสองนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็กลายเป็น ติดลบนะครับ ลบรูทสอง นะจริงๆก็คืออย่างนี้นะลบหนึ่งรูทสองเพราะว่าสามลบสี่ แล้วก็คูณด้วยรูทสอง นะตัวร่วมคือรูทสอง สามลบสี่ได้ลบหนึ่งลบหนึ่งรูทสอง ลบหนึ่งรูทสองเนี่ยเวลาเขียนเราก็เขียนแค่ลบรูทสองนะครับ ก็ลบหนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ รูทร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปด รูทร้อยยี่สิบแปดก็แปดรูทสองร้อยยี่สิบแปดมันถูกแยกออกมาเป็น หกสิบสี่คูณสอง ไปลบกับ สาม รูทสิบสอง รูทสิบสองก็คือสองรูทสอง ดังนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นหกรูทสอง ดังนั้นก็กลายเป็นสองคูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ก็ สองจุดแปดสองแปด ทีนี้ มี ขั้นตอนไหนที่งงหรือเปล่า มีงงในขั้นตอนไหนไหมครับ ถ้ามีบอกครูมานะ อย่าเกรงใจครูแล้วก็อย่าเกรงใจเพื่อนด้วยว่าเอ๊ะ ถ้ามีบอกบอกครูมาแบบเออ มีจุดที่งงๆอยู่ ก็บอกมานะ อ่าโอเค รูทสิบสองอ่าสิบสองเนี่ยเราก็มองว่ามันเป็น สี่คูณกับสาม รูทสี่ได้สอง รูทสิบสองก็เลยเป็นสองรูทสามนะครับ รูทสิบแปด คือสามรูทสอง รูทสิบแปด สิบแปด แตกออกมาก็เป็นตัวนี้นะครับ รูทเก้าได้สาม นะ ดังนั้นที่ต้องยุบเข้าด้วยกันคือเทอมนี้ สองรูทสาม อ่านี้ไอชุดหลังที่ยุบเข้าด้วยกันนะครับ สามรูทสองลบเอ่อขอโทษลบสามรูทสองบวกกับหนึ่งรูทสอง ลบสามบวกกับหนึ่งนะ ลองนึกเนาะตรงเนี้ย ตัวคูณที่อยู่หน้ารูทสองก็คือหนึ่ง ก็เลยกลายเป็น ลบสามบวกหนึ่งนะครับแล้วคูณอยู่กับ รูทสอง ลบสามบวกกับหนึ่งก็เป็นลบสอง นะ ก็เป็นลบสองรูทสองนะครับ อันนี้งงหรือเปล่าครับ รูทร้อยยี่สิบห้ารูทร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณด้วยห้า มันก็คือห้ารูทห้านะครับ ขณะที่รูทร้อยแปดสิบนะครับ สามสิบหกคูณห้า รูทสามหกก็ได้หก ก็เป็นหกรูทห้านะครับ ตกลงก็เป็นห้ารูทห้าบวกกับหกรูทห้านะครับ นะ ก็เลยได้สิบเอ็ดรูทห้า รูทสิบแปด รูทสิบแปด สามรูทสอง รูทสามสอง สี่รูทสอง ก็เป็นเจ็ดรูทสองแล้วเด็กๆก็แทนค่านะครับ ที่ตอนนี้ที่ครูไม่ได้ทำให้ดูคือตอนที่แทนค่าตัวเลขนะครับแทนค่าที่เป็นทศนิยมนะครับ อันนี้เด็กๆก็แทนเองนะครับนะ